อ่ะไปที่เกมคู่สุดท้ายนะครับเป็นคู่1 ทุ่มแล้วก็โอ้น่าสนใจมากๆนั่นก็คือเกมระหว่าง True Bangkok United จ่าฝูงครับพบกับเมืองทอง United นะครับ True Bangkok อันดับที่1มีอยู่29คะแนนนะครับนำทางด้านของบุรีรัมย์แล้วก็ BG อยู่3แต้มน่าสนใจคือทั้ง BG ทั้งบุรีรัมย์จะลงเล่นในวันเสาร์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย True Bangkok จะรู้แล้วครับว่า2ทีมที่ตามมาเนี่ยจะมีแต้มขยับเข้ามาทาบพวกเขาได้หรือไม่ แม้ว่าในแง่ของประตูได้เสียเนี่ยอาจจะดีกว่าพอสมควรแต่ว่าถ้าโดนแรงกดดันตรงนี้เข้ามาเนี่ย ก็จะเป็นเกมที่อาจจะเกิดความกดดันได้นะครับสำหรับเจ้าบ้านส่วนเมืองทองครับอันดับ5ครับมีอยู่22คะแนนนะครับก็ตามหลังจ่าฝูงอยู่7แต้ม ในส่วนของฟอร์มการเล่นนะครับ True Bangkok United ของโค้ชแบนนับเฉพาะในลีกเนี่ย4นัดหลังไม่แพ้ใครนะครับเป็นการชนะรวด3เกมติดต่อกันแล้วก็เป็นการชนะรวดที่ยิงได้10ลูกนะครับใน3นัด ไม่เสียประตูเลยครับเก็บคลีนชีทได้ทั้งหมด นัดล่าสุดนี้อาจจะออกแรงเหนื่อยหน่อยกับการเจอขอนแก่นนะครับกว่าจะทำประตูขอนแก่นได้แล้วก็ต้องได้ลูกจุดโทษด้วยแล้วก็เกือบเสียประตูจากจุดโทษในช่วงทดเวลาที่แบบเกินไปกับ20นาทีด้วยคือมันก็เป็นเกมที่ยากแต่ว่า ถ้ามองในแง่ของ การที่พวกเขาทำได้เนี่ยมันก็แสดงออกให้เห็นถึง True Bangkok United ในทีมในชุดนี้นะครับในปีนี้ของโค้ชแบนทศตวรรณเนี่ยแสดงออกแล้วนะครับว่าพวกเขามาในมุมของการที่ ทีมที่จะเป็นแชมป์จริงๆทีมที่จะลุ้นเป็นแชมป์จริงๆต้องผ่านเกมแบบนี้ให้ได้แม้ว่าจะเลือดตกยางออกเหน็ดเหนื่อยแค่ไหน3แต้มเท่านั้นคือเป้าหมายและก็คือจุดหมายนะครับซึ่ง True Bangkok ทำได้ผมบอกแล้วครับตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วผมจำได้ว่าผมวิเคราะห์เกมคู่ของ True Bangkok ที่ไปเยือนขอนแก่นเนี่ยTrue Bangkok ลากเลือดแน่นอนนะครับส่วนหนึ่งก็คือการขาดหายไปของดาวซันโวอย่างเฮเบตตี้ เฟอร์นันเดส ผมสังเกตว่าทุกครั้งที่ True Bangkok United ขาดจิ๊กซอว์คนใดคนหนึ่งไปจากทีมเนี่ย มักจะเจองานยากเสมอนะครับเกมที่ไปแพ้ BG เนี่ยก็ใช้ธิติพันธ์ไม่ได้ ก็ไปแพ้ BG มา 0-1 เกมที่เสมอหนองบัวเนี่ยก็ใช้วันเดอร์ไม่ได้ก็ เสมอกับทางด้านของหนองบัวมัน 1-1 เจอ BG นี่แพ้ 0-1 เนาะ เจอหนองบัวเสมอ 1-1 จากการขาดตัวหลักเหล่านี้และนัดที่แล้วเนี่ยเจอไฮเบตี้ ติดโทษแบนพอดีเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ถือว่า ตอนนี้ผมมองว่าความลงตัวของ True Bangkok เนี่ยมันมาพร้อมกับความ เล่นเป็นระบบจากตัวผู้เล่นหลักๆนะครับถ้าขาดใครคนใดคนหนึ่งไปเนี่ยระบบมันจะเคลื่อนทันที นะครับแต่ว่าสิ่งที่ผมบอกไปก็คือว่าตอนนี้ มันยังเอาตัวรอดได้จากเกมนัดล่าสุด เฮอร์เบตี้กลับมาแล้วครับเพราะฉะนั้นผมมองว่าความแข็งแกร่งของทีมทุกอย่างจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็จะเป็นทีมที่เล่นด้วยความเสถียรอีกครั้งหนึ่งโดยเฉพาะกับการเจอกับเมืองทองนะครับเมืองทองยูไนเต็ดเองก็ในช่วงหลังในเกมลีก3นัดไม่แพ้เหมือนกันนะครับชนะไป2เสมอ1นัดล่าสุดนี้ก็คือการชนะทางด้านของเชียงใหม่2-0เกมในบ้านของมาริโอยังเชื่อใจได้ครับเพราะว่าชนะรวด4เกมติดต่อกันผมบอกแล้วว่าเมืองทองในยุคมาริโอเนี่ยเกมในบ้านแข็งแกร่งมากนะครับแต่เกมเยือนพวกเขาลงเล่นในปีนี้ไป7นัดเนี่ย ก็แพ้ไป4นะครับชนะไป2แล้วก็เสมอ1เกมนัดล่าสุดคือการบุกไปเสมอสมุทรปราการ 0-0 และย้อนกลับไปอีกนัดหนึ่งก็คือแพ้บุรีรัมย์ที่ช้างในหน้า 0-2 ไม่ชนะมา2เกมติดต่อกันนอกบ้าน ข่าวนี้ก่อนคือจะได้มาริโอยูรอฟสกี้นะครับเฮดโค้ชกลับมายืนข้างสนามอีกครั้งหนึ่งหลังจากติดโทษแบนไป3เกมมาริโอกลับมายืนข้างสนามได้แต่ในสนามสิ่งที่น่าห่วงคือการขาด ทางด้านของลูคัสโฮชานะครับปากกาหลังบราซิเลียนที่เป็นตัวหลักเกมที่แล้วเนี่ยโดนเปลี่ยนตัวออกเนื่องจากอาการบาดเจ็บนะครับแล้วก็ตามข่าวคือต้องรอเช็คความฟิตจนนาทีสุดท้ายว่าจะลงได้หรือไม่ถ้าลงไม่ได้เราจะเห็นคู่ของมาโก บาลินีจับคู่กับทางด้านของชาติชายแสงดาวซึ่งเล่นมาแล้วจากเกมก่อน โอเคอาจจะไม่เสียประตูจากเกมก่อนก็จริงนะครับแต่เพียงแค่ว่าผมมองว่าคุณภาพของทางเชียงใหม่ยูไนเต็ดเนี่ยมันคนละเรื่องกับ True Bangkok United โอเคครับเกมรูปแบบวิธีการของ True Bangkok ทางด้านของเมืองทองเนี่ยถือว่า ลงตัวในเรื่องของรูปแบบฟุตบอลสมัยใหม่ของมาริโอเล่นสนุกเล่นบอลเท้าต่อเท้าเล่นสวยงาม แล้วก็มีทีเด็ดในการทำประตูด้วยแม้ว่ากองหน้าอย่างอดิศักดิ์ไกรสอนจะไม่ตอบโจทย์เลยนะตอนนี้หลังๆหลุดไปเป็นตัวสำรองซะด้วยซ้ำแต่ว่าตัวที่มีวิลเลนพ็อปนัดที่แล้วเกือบแฮตทริกได้นะครับไปพลาดจุดโทษมีซาดอร์มีซาเยฟนะครับตัวเกมรุกเหล่านี้ยังมีทีเด็ดที่ขาดอยู่นะครับแต่คราวนี้ผมมองว่าถ้ามองถึงเกมนี้นะครับจุดสำคัญเลยคือการขาดหายไปของลูคัสโฮชาถ้าลงเล่นไม่ได้นี่คือความเสียหายอย่างหนักนะครับในเกมรับเพราะว่าเขาคือหัวใจสำคัญจริงๆแล้วก็ถ้าตัวไทยลงเล่นด้วยกันบารินี่และชาติชายเนี่ยผม มองว่าอาจจะต้านเกมรับต้านเกมรุกของ True Bangkok ลำบากเหมือนกัน ปีที่แล้วเนี่ย True Bangkok ในยุคของโค้ชแบนไม่แพ้เมืองทองนะครับ ไปเยือนที่ บ้านของเมืองทองนี่ชนะ 2-1 ด้วย แม้ว่าเกมที่เล่นที่ True Stadium จะ เสมอ 2-2 ปีที่แล้วในยุค ที่ชนะ 2-1 ยังเป็นมาโน่โปรกิ้งคุมนะเพราะฉะนั้นนี่คือการกลับไป เจอกับทีมเก่าอีกครั้งหนึ่งนะครับก่อนหน้านั้นเนี่ยก็เสมอ 2-2 เกมที่ True Stadium เมืองทองบุกไปชนะล่าสุดคือปี 2018 นะครับก็ถือว่า มันก็มีความเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะนะครับ2ทีมนี้โดยเฉพาะในยุคปัจจุบันเนี่ยมาโน่ทำมานานตอนนี้เป็นโค้ชแบนแล้ว มาริโอเพิ่งเข้ามาทำปีก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเปลี่ยนไปเยอะมากนะครับถ้าจะนับแค่นาทีนี้วินาทีนี้เจอกันในวันอาทิตย์นี้เนี่ยผมยังมองว่า True Bangkok เหนือกว่าเยอะครับแล้วก็ปีนี้พวกเขาเก็บเกมสำคัญสำคัญได้ค่อนข้างที่จะดีเพราะฉะนั้นเกมนี้เป็นเกมที่สนุกเร้าใจแน่นอนครับบอลของมาริโอยูรอฟสกี้สู้ทุกทีมสู้ทุกหยดสู้ทุกนาทีเพราะฉะนั้นเจอกับ True Bangkok United สนุกแน่นอนเกมระดับ5ดาวแต่ถ้าจะหาผู้ชนะผมมองไปที่เจ้าบ้านนะครับแล้วก็จะเป็นวีคที่ True Bangkok United จะรักษาตำแหน่งจ่าฝูงได้อีก1สัปดาห์ครับ